ภาพล่าสุดโอ๋ภัคจีรากลับมาดูแลตัวเองหลังเป็นโสดอีกครั้ง หลังจากพิธีกรนักแสดงสาวโอ๋ภัคจีราประกาศข่าวช็อกกลางดึก เลิกสามีเฟี๊ยต มธุกร หลังทั้งคู่คบหาดูใจกันนานถึง สิบสาม ปี และมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคน ล่าสุดโอ๋ภัคจีราได้โพสต์คลิปออกกำลังกาย เดินอยู่บนลู่วิ่งในสตอรี่ส่วนตัว พร้อมกับใส่เพลงประกอบ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน งานนี้ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่กลับมาเป็นโสดก็ลุกขึ้นมาออกกำลังกาย ไม่ต้องนั่งเสียใจแต่ลุกขึ้นมาสวยๆดีกว่า ล่าสุดมดดำคชาภาได้พูดกลางรายการแฉว่า ทุกวันนี้เขาทำหน้าที่พ่อกับแม่ โอจะไม่มีการพูดอะไรอีกแล้ว ทุกอย่างเป็นเรื่องของครอบครัว การเลิกกันครั้งนี้ไม่ใช่การเลิกที่ไม่ดี ซึ่งจริงๆแล้วโอและพี่เฟียสแต่งงานกันมากกว่าสิบกว่าปีแล้ว ตอนนี้พวกเขายังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน พูดดีต่อกันเหมือนเดิม พร้อมบอกต่ออีกว่า โอและเฟียสพยายามมีลูก โอหยุดงานทุกอย่าง โอเนี่ยสามีไม่ให้ทำงานเพราะกลัวไม่สบาย แต่โออยากทำงานเพราะทำงานตั้งแต่เด็กๆ แต่สามีให้หยุดแล้วให้ทำหน้าที่แม่อย่างเดียวเลย แต่โอขอทำตีท้ายครัวอย่างเดียว ตอนนี้เราก็เห็นว่าเขาอยู่แต่ในถ้ำเลย จนกระทั่งวันนี้กลายเป็นแค่พี่น้องกันแล้ว ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับโอ๋ภัคจีราด้วยนะคะ